มามามากินข้าวกินข้าว
มาทุกคนมากินข้าวกัน กับน้ำพริกนะครับ
มีซ้ำเอง
อืมน้ำพริกอืม จ้วงแล้วนะครับจ้วงแล้วนะ กินกับมือนี่แหละอร่อย วิถีบ้านๆผัก ผักอย่างกรอบ อร่อยมาก กินทั้งลูกเลยนะ น้ำลายจะแตก ดูดิ หวานนะกินแบบเนี้ยต้มทั้งลูกเนี่ยอร่อยมาก อร่อยจัด มามา ลากันแล้วนะทำเมนซาจ้าเนาะ ปะหายซาเกาเนี่ยเว้ย กันอยากกันอยากเชียร์เปิ้ลนะเชียร์เปิ้ล
มา ได้ละไม่ได้ละ
เอามีเอามี ลาจ้า
เอามีวิยา
มาจ้าไหมมาจ้าไหม <laughs> พูดเป็น ภาษาละคำ <coughs> มามา น้ำพริกเนี่ยอร่อยสุดแล้วกินกับมือเนี่ยเข้ากันเลยอ่ะ กัดมะเขือฟันจะหลุดไหมเนี่ย <laughs> แกงซี่โครงหมูนะมาทุกคนมา ซี่โครงหมู อาลูใส่ซี่โครงหมู <coughs> แค่ก็ดูก่อนนะ <laughs> มาทุกคนมา กินแบบ ไม่เกรงใจใครเลย กินมูมามก็ขอโทษด้วยนะครับ